รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ช่วยกันนะจ๊ะคนธรรมดากับมือน้อยๆเพื่อให้โลกของเรารองลอยอย่างสวยงามเก็บขยะบนทางทุกชิ้นดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา นะจ๊ะเราบรรดาฮีโร่หนอย,นอยๆโลกของเรานั้นคอยปกเธอมาแสนนานเก็บขยะทุกชิ้นที่เห็นทำประจำจนเป็นนิสัยแยกขยะให้ได้กดไ like ลเลยกดว้า 存在。